คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่าตอนนี้ชีวิตของเราเงียบเหงามากขึ้น เรื่อยๆลูกๆมีครอบครัวของตัวเองแล้ว เพื่อนบางคนก็ห่างเหินไปบางคนก็ไปไกลเกินจะพบกันบ่อยๆ และอีกหลายคนก็อาจจากเราไปแล้วบางเช้าตื่นมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้จะทำอะไรดีนะแล้ว ก็นั่งอยู่คนเดียวตลอดวันดูทีวีไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีสีสันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าความโดดเดี่ยว ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในชีวิตของเราเลยก็ได้ถ้าเรารู้จักใช้เวลากับตัวเอง ให้เป็นมันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องเอาใจใครแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่น จะคิดยังไงเราสามารถทำในสิ่งที่เราชอบได้อย่างอิสระเต็มที่ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์สี่เคล็ดลับพิเศษ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนเวลาโดดเดี่ยว ที่ดูเหมือนน่าเบื่อให้กลายเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่า และมีความสุขที่สุด ในชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมากมาย หรือต้องไปไหนมาไหนตลอดเวลาคุณก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง ผมการันตีเลยว่าถ้าคุณลองทำตามที่ผมจะบอกชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยคิดไม่ว่าจะอยู่ คนเดียวหรืออยู่กับใครคุณก็จะรู้สึกสบายใจ และมีความสุขได้ทุกวัน งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับเคล็ดลับแรกที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปเลยก็ว่าได้ เคล็ดลับแรกก็คือสร้างพิธีกรรมเช้าที่เป็นของคุณคนเดียว คุณอาจจะคิดว่าพิธีกรรมเช้าคืออะไรกันนะฟังดูเป็นทางการไปนะจริงๆแล้วมันง่ายมากครับ พิธีกรรมเช้าก็คือกิจวัตรที่คุณทำทุกเช้าที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึก พร้อมและตั้งตารอที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ลองนึกภาพดูนะครับตอนเช้าแทนที่คุณจะลืมตาขึ้นมาแล้ว รู้สึกเหงารู้สึกว่าวันนี้จะต้องเจอกับความเงียบเหงาอีกวันคุณลืมตาขึ้นมาแล้วรู้สึกตื่นเต้น เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังจะได้ทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ผมมีเพื่อนคนหนึ่งอายุ หกสิบสอง ปีชื่อพี่สมชายครับ เขาอยู่คนเดียวมาได้ ห้า ปีแล้ว หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไปช่วงแรกๆ เขาเศร้ามากตื่นมาทุกวัน ก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่แล้ววันหนึ่งเขาเริ่มสร้างพิธีกรรมเช้าของตัวเองเขาตื่นตีห้าโมงเช้าทุกวัน ไม่ใช่เพราะบังคับตัวเองแต่เพราะเขาตื่นเต้นที่จะเริ่มวันใหม่ พอตื่นมาก่อนอื่นเลยเขาจะเดินออกไปที่ระเบียงบ้านยืนมองท้องฟ้ายามเช้าสักพักสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดลึกๆสิบครั้งแล้ว เขาก็จะบอกกับตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีจากนั้น เขาจะชงกาแฟสดที่เขาชอบ ไม่ใช่กาแฟยี่ห้อไหนก็ได้แต่เป็นกาแฟที่เขาคัดสรรมาพิเศษ เขาชอบกลิ่นกาแฟที่กำลังชงชอบเสียงน้ำเดือด เขาบอกว่ามันทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา ขณะที่ดื่มกาแฟเขาจะนั่งที่โต๊ะริมหน้าต่างอ่านหนังสือสักครึ่งชั่วโมงบางทีเป็นนิยายบางทีเป็นหนังสือธรรมะบางทีก็แค่หนังสือพิมพ์แต่มันเป็นเวลาที่เขาให้กับตัวเอง โดยเฉพาะไม่มีใครรบกวน ไม่มีทีวีเปิดอยู่แค่เขากับหนังสือ หลังจากนั้นเขาจะไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยเหมือนกับว่าเขากำลังจะไปทำงานสำคัญสำคัญแม้จะไม่มีที่ไหน ต้องไปเขาบอกว่าการแต่งตัวให้ดีทำให้เขารู้สึกเคารพตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่ใช่แค่คนแก่ที่ไม่มีใครสนใจ สุดท้ายก่อนเริ่มวันเขาจะใช้เวลาสักสิบนาทีกับสมุดบันทึกเขาจะเขียนว่าวันนี้เขาจะทำอะไรบ้างอยากทำอะไรให้สำเร็จไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอาจจะแค่ดูแลต้นไม้ ให้ดีทำอาหารเมนูใหม่ ที่อยากลองโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนานเขาบอกว่าการมีเป้าหมายเล็กๆทุกวันทำให้วันของเขามีความหมาย ตอนนี้พี่สมชายบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกเหงาเลยทุกเช้าเขาตื่นมาพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาบอกว่าพิธีกรรมเช้านี่แหละที่ช่วยเขาผ่านช่วงเวลายากๆของชีวิตมาได้ คุณก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องเหมือนพี่สมชายทุกอย่างให้คุณค้นหาว่าอะไรทำให้คุณมีความสุขอาจจะเป็นการทำสวนเล็กๆที่ระเบียงอาจจะเป็นการฟังเพลงเก่าๆที่คุณชอบอาจจะเป็นการยืดเส้นยืดสายเบาๆอาจจะเป็นการนั่งสมาธิสักพักหรืออาจจะแค่การนั่งดูนกตอนเช้าก็ได้ สิ่งสำคัญคือมันต้องเป็นสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีคุณค่าและมันต้องเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นประจำทุกวันจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเมื่อคุณมีพิธีกรรมเช้าที่ดีแล้ววันของคุณจะเริ่มต้นด้วยพลังบวกและพลังบวกนี้จะติดตัวคุณไปตลอดทั้งวัน ลองคิดดูนะครับถ้าคุณเริ่มวันด้วยความรู้สึกดีรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตตัวเองได้คุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของความโดดเดี่ยวแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองอย่างมีคุณค่าความรู้สึกนี้มันต่างกันมากเลยครับ งั้นเรามาต่อกับเคล็ดลับที่สองที่จะทำให้ชีวิตของคุณสดใสขึ้นอีกเยอะ เคล็ดลับที่สองก็คือเรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันคุณอาจจะคิดว่าอายุขนาดนี้แล้วจะเรียนอะไรอีกล่ะเราก็แก่แล้วสมองมันไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณคิดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดครับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่มีอายุจำกัดและที่สำคัญมันเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวามีพลังและไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย คุณรู้ไหมว่าทำไมคนเราถึงรู้สึกเหงาตอนอยู่คนเดียวเพราะสมองของเรามันเบื่อครับมันไม่มีอะไรใหม่ๆ ให้ทำทุกวันก็ทำซ้ำๆแบบเดิมตื่นกินนอนดูทีวีแล้วก็เหงาแต่พอคุณเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆสมองของคุณจะกระตือรือร้นมันจะสร้างเซลล์สมองใหม่คุณจะรู้สึกตื่นเต้นและเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยที่คุณไม่รู้สึกเหงาเลย ผมมีตัวอย่างดีๆให้ฟังครับพี่วิไลอายุห้าสิบแปดปีเกษียณ จากงานราชการมาได้สองปีช่วงแรกๆเธอเครียดมากเพราะชีวิตที่เคยยุ่งกับงานทุกวันกลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรทำเธอรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไร้ประโยชน์แล้ว ก็เริ่มรู้สึกเหงามาก แต่แล้ววันหนึ่งหลานสาวของเธอซื้อสมาร์ทโฟนตัวใหม่ ให้เป็นของขวัญวันเกิดเธอไม่รู้จะใช้ยังไงแต่แทนที่จะปล่อยวางไว้เธอตัดสินใจเรียนรู้วันแรกเธอแค่เรียนวิธีโทรออกรับสายพอทำได้แล้วเธอดีใจมากวันที่สองเธอเรียนรู้วิธีส่งข้อความวันที่สามเธอเรียนวิธีถ่ายรูป เธอบอกว่าทุกวันที่เธอเรียนรู้อะไรใหม่ เธอรู้สึกสำเร็จรู้สึกภูมิใจตัวเองและเธอก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เธอเรียนรู้วิธีใช้อินเทอร์เน็ต เรียนรู้วิธีดู YouTube แล้วเธอก็เริ่มดูวิดีโอสอนทำอาหารสอนปลูกผักในกระถางสอนทำของประดับตกแต่งบ้าน ตอนนี้พี่วิไลมีกิจกรรมเต็มวันเลยเธอทำอาหารเมนูใหม่ๆ ที่ไม่เคยลองมาก่อนเธอมีสวนผักเล็กๆที่ระเบียงบ้านที่เธอภูมิใจมาก เธอทำของประดับบ้านด้วยมือตัวเองแล้วก็โพสต์รูปขึ้น Facebook เพื่อนๆก็ชอบก็คอมเมนต์เธอบอกว่าตอนนี้เธอไม่เคยรู้สึกเหงาเลยเธอมีความสุขกับการค้นพบสิ่งใหม่ๆทุกวัน เธอบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอก็คือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเธอไม่ได้เก่ง เทคโนโลยีตั้งแต่แรกแต่เธอพยายามและที่สำคัญเธอสนุกกับมัน นี่ก็เหมือนกับคุณครับคุณไม่จำเป็นต้องเรียนเทคโนโลยีถ้าไม่ชอบคุณสามารถเรียนรู้อะไรก็ได้ที่คุณสนใจอยากเรียนภาษาต่างประเทศก็เรียนได้ตอนนี้มีแอปสอนภาษาฟรีเยอะแยะอยากเรียนดนตรีก็เริ่มได้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนเล่นเครื่องดนตรีได้อยากเรียนวาดรูปก็หยิบดินสอขึ้นมาวาดได้เลยไม่ต้องเก่งแค่ทำเพื่อความสนุก หรือถ้าคุณชอบอะไรที่เป็นเรื่องของความรู้ก็ไปอ่านหนังสือไปดูสารคดีไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สัตว์ป่าอวกาศหรืออะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้ทุกวันคุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆสมองของคุณจะทำงานและคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันน่าสนใจมีเรื่องให้ค้นหามากมาย สิ่งสำคัญคือให้คุณหาอะไรที่คุณสนใจจริงๆไม่ใช่บังคับตัวเองไม่ใช่ทำเพราะคนอื่นบอกให้ทำแต่ทำเพราะคุณอยากรู้คุณอยากลองเมื่อคุณมีความอยากรู้อยากเห็นคุณจะไม่มีเวลาเหงาเพราะคุณจะมัวแต่สนุกกับการค้นพบสิ่งใหม่ๆและอีกอย่างหนึ่งเมื่อคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณจะมีเรื่องให้คุยกับคนอื่น ด้วยถ้าคุณเจอเพื่อนหรือคนในครอบครัวคุณจะมีเรื่องเล่าคุณจะไม่รู้สึกว่าชีวิตคุณน่าเบื่อหรือว่าคุณไม่มีอะไรให้คุยกับใครคุณจะเป็นคนที่น่าสนใจเพราะคุณเต็มไปด้วยความรู้ใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆแม้ว่าประสบการณ์นั้นจะเกิดขึ้นที่บ้านตัวเองก็ตาม ลองคิดภาพนะครับคุณตื่นมาทุกวันแล้วรู้ว่าวันนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่วันนี้คุณจะได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนความรู้สึกตื่นเต้นนี้จะทำให้คุณอยากตื่นนอนอยากใช้ชีวิตในแต่ละวันคุณจะไม่นอนอยู่บนเตียงเฉยๆเพราะไม่มีอะไรทำแต่คุณจะลุกขึ้นมาพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะค้นพบ ต่อไปเราจะมาดูเคลับลับที่สามที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายมากขึ้นอีก เคลับลับที่สามนี้อาจฟังดูแปลกนิดนึงแต่ผมบอกได้เลยว่ามันมีพลังมากครับนั่นก็คือสร้างความสัมพันธ์กับตัวเองให้คุณลองนึกภาพว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองคุณจะปรนนิบัติตัวเองคุยกับตัวเองและใส่ใจตัวเองยังไง หลายคนอาจจะคิดว่านี่มันบ้าหรือเปล่าคุยกับตัวเองรอแต่จริงๆแล้วการคุยกับตัวเองการฟังเสียงภายในจิตใจของตัวเองและการดูแลตัวเองด้วยความรักมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับโดยเฉพาะเมื่อเราอยู่คนเดียว ผมรู้จักพี่มานะอายุหกสิบห้าปีเขาเป็นม่ายมาแปดปีแล้วลูกๆก็ไปทำงานต่างจังหวัดเขาอยู่บ้านคนเดียวช่วงแรกๆเขาเหงามากเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่มีใครสนใจและเริ่มปล่อยตัวเองเขาไม่ได้แต่งตัวไม่ได้ดูแลบ้านกินอาหารแค่พอตัวไม่ตายชีวิตมันหม่นหมองมาก แต่แล้ววันหนึ่งหมอที่เขาไปตรวจสุขภาพประจำปีบอกกับเขาว่า ถ้าเขายังปล่อยตัวเองแบบนี้ต่อไปสุขภาพเขาจะแย่ลงเรื่อยๆหมอถามเขาว่าถ้าเขามีเพื่อนที่รักอยู่คนหนึ่งเขาจะปล่อยให้เพื่อนคนนั้นทรมานตัวเองแบบนี้หรือเปล่า คำถามนี้ทำให้พี่มานะตั้งข้อสังเกตเขาตระหนักได้ว่า เขากำลังทำร้ายตัวเองเขากำลังปฏิบัติกับตัวเองแบบที่เขาจะไม่มีทางทำกับคนที่เขารักเลยแล้วเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเขาเริ่มปรนนิบัติตัวเองเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เขาห่วงใยที่สุดในโลก ทุกเช้าเขาจะคุยกับตัวเองไม่ใช่พูดออกมาดังๆแค่คุยในใจก็ได้เขาจะถามตัวเองว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไงบ้างมีอะไรที่ฉันต้องการไหมแล้วเขาก็จะฟังคำตอบจากภายในจิตใจตัวเองบางวันเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยเขาก็จะให้ตัวเองพักผ่อนมากขึ้นไม่บังคับตัวเองทำอะไรหนักบางวันเขาอาจจะรู้สึกอยากเคลื่อนไหวเขาก็จะไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ เขาเริ่มทำอาหารที่เขาชอบให้กับตัวเองไม่ใช่แค่กินไปวันๆแต่เขาจะหาสูตรอาหารอร่อยๆที่เขาอยากกินแล้ว ก็ทำให้กับตัวเองเขาจัดโต๊ะอาหารสวยๆไม่ใช่แค่วางจานเฉยๆแต่เขาจะจัดให้ดูน่ากินมีดอกไม้ประดับโต๊ะมีกลิ่นหอมจากอาหารเหมือนกับว่าเขากำลังเลี้ยงแขกที่สำคัญซึ่งก็คือตัวเขาเอง เขาซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ให้กับตัวเองไม่ใช่เสื้อผ้าแพงหรูแต่เป็นเสื้อผ้าที่เขาชอบที่ทำให้เขารู้สึกดีเขาไปตัดผมดูแลเล็บดูแลผิวพรรณเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาดูแลตัวเองเขารู้สึกเหมือนกำลังบอกกับตัวเองว่าเธอมีค่าเธอสำคัญเธอคู่ควรที่จะได้รับการดูแล และสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขามากที่สุดก็คือเขาเริ่มชื่นชมตัวเองแทนที่จะบ่นว่าตัวเองแก่แล้วไม่สวยไม่หล่อแล้วไร้ค่าไร้ประโยชน์เขากลับมองหาสิ่งดีๆในตัวเองเขาชื่นชมว่าแม้อายุจะมากแล้วแต่เขายังมีสุขภาพดีเขายังเดินได้ยืนได้เคลื่อนไหวได้ดีเขาชื่นชมว่าเขาผ่านชีวิตมามากมายเขามีประสบการณ์มีภูมิปัญญาเขาเป็นคนที่มีคุณค่า ตอนนี้พี่มานะเปลี่ยนไปเยอะมากครับเขาดูมีชีวิตชีวามีความสุขแม้จะอยู่คนเดียวแต่เขาไม่เคยรู้สึกเหงาเพราะเขามีเพื่อนที่ดีที่สุดอยู่กับเขาตลอดเวลานั่นก็คือตัวเขาเอง คุณก็ทำแบบนี้ได้ครับเริ่มจากการคุยกับตัวเองด้วยความใจดีอย่าด่าตัวเองอย่าตำหนิตัวเองลองเปลี่ยนเป็นพูดคำที่อ่อนโยนคำที่ให้กำลังใจเหมือนกับว่าคุณกำลังพูดกับคนที่คุณรักที่สุด พอตื่นมาทุกเช้าลองบอกกับตัวเองว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีฉันมีคุณค่าฉันสำคัญฉันสมควรที่จะมีความสุขอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือเขินอายมันเป็นเรื่องปกติและสำคัญมากที่คุณจะรักและดูแลตัวเองให้ดี ลองทำอะไรดีๆให้กับตัวเองทุกวันอาจจะเป็นการทำอาหารที่คุณชอบการอาบน้ำอุ่นผ่อนคลายการนวดตัวเองเบาๆก่อนนอนการจัดดอกไม้สวยๆไว้บนโต๊ะหรือแค่การนั่งดื่มชาในถ้วยที่คุณชอบทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกว่าคุณกำลังดูแลตัวเองด้วยความรัก และอีกอย่างที่สำคัญมากคุณต้องยกโทษให้ตัวเองหลายคนมักจะโทษตัวเองในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตอาจจะเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างในอดีตอาจจะโทษตัวเองที่ทำผิดพลาดแต่คุณต้องเข้าใจว่าทุกคนทำผิดพลาดกันได้ทุกคนมีจุดอ่อนและนั่นก็โอเคครับ ลองนึกภาพว่าถ้าเพื่อนของคุณทำผิดพลาดอะไรบางอย่างคุณจะปล่อยให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิตหรือเปล่าคุณคงจะบอกว่าไม่เป็นไรทุกคนก็ผิดพลาดกันได้แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกแบบเดียวกันนี้กับตัวเองล่ะ ให้คุณยกโทษให้ตัวเองปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และเริ่มต้นใหม่เริ่มรักตัวเองดูแลตัวเองให้เกียรติตัวเองเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองคุณจะไม่รู้สึกเหงาแม้จะอยู่คนเดียวเพราะคุณมีเพื่อนที่ดีที่สุดคอยอยู่กับคุณตลอดเวลานั่นก็คือตัวคุณเอง ตอนนี้เรามาถึงเคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับที่สี่ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายและมีความสุขอย่างแท้จริง เคล็ดลับที่สี่ก็คือแบ่งปันและให้คุณค่าแก่คนอื่น ตอนนี้คุณอาจจะนึกว่า แต่เรากำลังพูดถึงการอยู่คนเดียว ไม่ใช่หรอแล้วทำไมต้องมาพูดเรื่องแบ่งปันให้คนอื่น ด้วยหลักคำตอบง่ายมากครับ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการมีแต่สิ่งของหรือการทำอะไรเพื่อตัวเองเท่านั้น ความสุขที่ยั่งยืนเกิดจากการที่เรารู้ว่า เรามีคุณค่าเรามีประโยชน์ เรามีความหมายในชีวิตของคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมากมาย แต่คุณต้องรู้สึกว่าคุณมีความหมายต่อโลกใบนี้ คุณมีอะไรบางอย่างที่สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ ผมรู้จักป้าสมศรีอายุ หกสิบเจ็ด ปีเธออยู่คนเดียวมาหลายปีแล้ว ลูกๆก็ใช้ชีวิตของเขาช่วงแรกๆ เธอก็เหมือนคนอื่นๆ รู้สึกเหงารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายแต่แล้ววันหนึ่งเธอเดินผ่านโรงเรียนใกล้บ้านเธอเห็นเด็กๆบางคนขาดโอกาสทางการศึกษาขาดหนังสือเรียนขาดอุปกรณ์การเรียน เธอเริ่มคิดว่าเธอมีเงินบำนาญเหลือเก็บอยู่พอสมควรลูกๆเธอก็ดูแลตัวเองได้แล้วแล้วทำไมเธอไม่เอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือเด็กๆ และเธอเริ่มจากการซื้อหนังสือให้เด็กๆสักห้าคนเด็กๆดีใจมากครูก็ขอบคุณเธอและเธอก็รู้สึกอบอุ่นในใจมาก จากนั้นเธอก็เริ่มทำอย่างต่อเนื่องทุกเดือนเธอจะหาทางช่วยเหลือใครบางคนบางทีเธอซื้อของใช้ให้โรงเรียนบางทีเธอซื้ออาหารกลางวันให้เด็กๆที่ยากจนแล้วเธอก็เริ่มอาสาไปช่วยงานที่โรงเรียนสัปดาห์ละสองวัน เธอไม่ได้สอนหนังสือแค่ช่วยเล่านิทานให้เด็กๆฟังช่วยดูแลเด็กๆตอนกินข้าวเด็กๆชอบเธอมากเรียกเธอว่าป้าสมศรี และรอให้เธอมาทุกครั้งครูก็ชื่นชมเธอว่าเธอเป็นคนที่มีจิตอาสาที่แสนดี ป้าสมศรีบอกว่าวันที่เธอเริ่มทำแบบนี้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปเลยเธอตื่นมาทุกวันพร้อมที่จะทำอะไร ให้เป็นประโยชน์เธอไม่รู้สึกเหงาเลยเพราะเธอรู้ว่ามีคนรอเธออยู่มีเด็กๆที่อยากเจอเธอเธอรู้สึกว่าชีวิตเธอมีคุณค่ามีความหมาย เธอบอกว่าสิ่งที่เธอให้ไปมันกลับมาหาเธอเป็นร้อยเท่าไม่ใช่เรื่องเงินทองแต่เป็นความรักความอบอุ่นรอยยิ้มของเด็กๆทำให้เธอมีความสุขมากกว่าอะไรในโลก คุณก็ทำแบบนี้ได้ครับคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหญ่โตแค่คุณมีอะไรบางอย่างที่สามารถแบ่งปันได้ถ้าคุณถนัดทำอาหารก็ทำอาหารไปแบ่งปันเพื่อนบ้านถ้าคุณชอบปลูกต้นไม้ก็แจกต้นไม้ ให้คนอื่น ถ้าคุณมีเวลาก็ไปเป็นอาสาสมัครที่ไหนสักแห่งไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลวัดหรือศูนย์ชุมชน หรือแม้แต่แค่คุณยิ้มให้คนที่เดินผ่านไปมาแค่คุณทักทายเพื่อนบ้านแค่คุณให้กำลังใจใครบางคนที่กำลังเศร้ามันก็เป็นการแบ่งปันแล้วมันเป็นการให้คุณค่าแล้ว และมันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง อีกวิธีหนึ่งที่ดีมากก็คือใช้ความรู้ประสบการณ์ของคุณแบ่งปันให้คนรุ่นหลังคุณผ่านชีวิตมาเยอะแล้วคุณมีประสบการณ์มากมายคุณมีภูมิปัญญาที่คนรุ่นใหม่ต้องการคุณอาจจะแชร์ประสบการณ์ในการดูแลครอบครัวในการทำงานในการผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิต บางคนใช้โซเชียลมีเดียแชร์ความรู้บางคนเขียนบล็อกบางคนเขียนหนังสือบันทึกความทรงจำเพื่อให้ลูกหลานได้อ่านหรือแค่คุณคุยกับคนที่กำลังประสบปัญหาแล้ว ให้คำปรึกษามันก็มีค่ามากแล้ว คุณต้องเชื่อว่าคุณมีคุณค่าคุณมีอะไรที่จะให้กับโลกใบนี้แม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำงานแล้วแม้ว่าคุณจะอายุมากแล้วแต่คุณยังมีความหมายคุณยังสามารถสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของคนอื่นได้ และเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณมีความหมายคุณจะไม่เคยรู้สึกเหงาแม้จะอยู่คนเดียว เพราะคุณรู้ว่ามีคนนึกถึงคุณมีคนขอบคุณคุณคุณมีที่ยืนในโลกใบนี้ และนั่นคือความสุขที่แท้จริง งั้นเรามาสรุปกันนะครับว่าสี่เคล็ดลับที่เราพูดถึงวันนี้คืออะไรบ้าง เคล็ดลับแรกสร้างพิธีกรรมเช้าที่เป็นของคุณคนเดียวทำอะไรบางอย่างที่คุณรัก ที่ทำให้คุณรอคอยที่จะตื่นมาในแต่ละวันมันอาจจะเป็นการดื่มกาแฟที่คุณชอบการอ่านหนังสือการดูแลสวนเล็กๆ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกดีสิ่งสำคัญคือให้มันเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นประจำจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ และมันจะทำให้ทุกวันของคุณเริ่มต้นด้วย พลังบวก เคล็ดลับที่สองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทุกวันอย่าคิดว่าคุณแก่เกินกว่าจะเรียนรู้การเรียนรู้ไม่มีอายุจำกัด และมันเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการทำให้สมองของคุณทำงานทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาไม่ว่าจะเป็นการเรียนเทคโนโลยีภาษาต่างประเทศดนตรีศิลปะหรือแค่อ่านหนังสือเกี่ยวกับสิ่งที่คุณสนใจเมื่อคุณมีสิ่งใหม่ๆ ให้เรียนรู้คุณจะไม่มีเวลาเหงา เคล็ดลับที่สามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองปรนนิบัติตัวเองคุยกับตัวเองด้วยความใจดีชื่นชมตัวเองและยกโทษให้ตัวเองอย่าปล่อยตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ดีแต่ให้รักและดูแลตัวเองเหมือนกับว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองคุณจะไม่รู้สึกเหงาแม้จะอยู่คนเดียว และเคล็ดลับสุดท้ายแบ่งปันและให้คุณค่าแก่คนอื่นคุณมีอะไรบางอย่างที่สามารถแบ่งปันได้เสมอไม่ว่าจะเป็นเงินเวลาความรู้ประสบการณ์หรือแม้แต่แค่รอยยิ้มเมื่อคุณให้มันจะกลับมาหาคุณเป็นร้อยเท่าและคุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความหมายมีคุณค่าและนั่นคือความสุขที่แท้จริง ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเหงาและอายุที่มากขึ้นไม่ได้แปลว่าชีวิตจบแล้วตรงกันข้ามช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณเพราะคุณมีอิสระคุณรู้จักตัวเองดีคุณไม่ต้องเอาใจใครคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณรักได้อย่างเต็มที่ ความเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเริ่มจากการเลือกทำสักอย่างหนึ่งจากสี่เคล็ดลับที่ผมแชร์แล้วค่อยๆเพิ่มเติมไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญคือคุณต้องเริ่มต้นคุณต้องลงมือทำอย่าแค่ฟังแต่ให้ลองทำจริงๆและผมอยากให้คุณจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้มีคนมากมายที่กำลังเผชิญกับสิ่งเดียวกันกับคุณมีคนมากมายที่กำลังหาทางมีความสุขกับเวลาที่อยู่กับตัวเองและถ้าพวกเขาทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกัน ผมหวังว่าวิดีโอวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยเพราะผมจะมีเนื้อหาดีๆมาแชร์ให้คุณอีกเยอะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้มีความสุขในวัยที่เพิ่มพูน และถ้าคุณลองทำตามเคล็ดลับที่ผมแชร์แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลหรือถ้าคุณมีเคล็ดลับอะไรดีๆที่อยากแชร์ลองมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับเพราะบางทีประสบการณ์ของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ จำไว้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร หรือไม่คุณก็สามารถมีความสุขได้ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นความสุขเริ่มต้นจากภายในจิตใจของคุณเองจากการที่คุณเลือกที่จะมองโลกในแง่บวกเลือกที่จะดูแลตัวเองเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและเลือกที่จะแบ่งปันความดีให้กับคนรอบข้าง ผมขออวยพรให้คุณมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสีสันในทุกๆวันไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีความสุขได้เชื่อในตัวเองนะครับคุณทำได้แน่นอน ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ